ตำบักหุ่งรอบดึกแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ บ่เชื่อก็แวะมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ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 อีหลีจ้ะ
เจาะ
บ่ได้ขี้ตั๋ว
เจาะเจาะ เจาะใส่มัน
เบิ่งจากสีสันเลย
คน
แซ่บคัก
ป้ากินปลาแดกไหมร้านผู้บ่าวอีป๊อบไหม
อืม เลาตำแซ่บแท้
ได้ก็เลยเอากระดาษทิชชู่มาให้พี่ฝน
บ่ต้องสั่งเลย
อ่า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 เอาอะไรนี่อะไรนี่ อะไรอะไรอะไร
มาม่า
เส้นมาม่า เส้นมาม่าทำไมไม่ใช้มือหยุมเลย มันค่อยได้คอนเทนต์อุ้ยเป็นแต่แสบแท้กินมาม่าเออเอาไว้เอาแค่นั้นพอก่อนอืมเอา
ปรับมา กิน
คนคนคนหยุมหยุม
คนอยู่ติเดี๋ยวนี้
หยุมตำบักหุงหยุมหยุมหยุมเอาหยุมหืมอู้แสบตำบักหุงร้านไหนเกาะ
ร้านผู้บ่าวอีป๊อบ
ร้านผู้บ่าวป๊อบร้าน
ร้านผู้บ่าว
ร้านผู้บ่าวอีป๊อบบางสิ
ผู้บ่าวป๊อบอืม
ได้หลายแล้วแต่นางอยู่
แจ๋วแสบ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 
เอ้า แต่มือแปวโทรศัพท์ยังได้บักหลาย
เอาไปใส่รถอีกอยู่นะ
เพราะว่าหันเสียงสว่างสว่าง